สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสบายๆใจเย็นครับ กับเกม Jump Force ครับผมวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรากลับมา part ที่ 2 ครับกับ Jump Force ครับทีมสุดรั่ว วันนี้ผมพาน้องคิวมาด้วยครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เป็นเล่นแบบโหมดออฟไลน์ครับผม เราเล่นสัก 5 เกมไม่จำกัดเวลา เดี๋ยวผมเลือกใช้ทีมอะไรดี เดี๋ยวผมใช้ อุจิวะมาดาระครับผม ตามด้วยใครดีนะ เอาลูฟี่ละกันครับ ลูฟี่แล้วก็ใครดีอ่ะ เอาใครดีนะ เอานี่แล้วกันครับ แอสตา
ส่วนผมครับจะเลือก โจโรโนโจปนาครับ ตามด้วย กัปตันคิดครับ
กัปตันคิดเลยครับ
ตามด้วยนักกล้าม
นักกล้าม เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ด่านอะไรครับผม สุ่มไปเลย
มาเลย
มาเลยครับผม
ช้าก่อน
หยอดหน้าสักทีไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวช้อนหน้าแกงเลย
ต่อสู้ครับ ลุย ไม่โดน โอ้ย เจอท่าไม้ตายก่อนไปหนึ่งดอก
เออ
โอ้ย
มุด้า
นี่เอาคืนครับ กระเด็นไปเลย นี่ รู้จักความต่างของฝรั่งซะเถอะ กระถอบังเกิดเพิ่มคำรามโอ้
ได้
ยโอ้ยท่าไม้ตาย
เวลาเล็กเกีย
โอ้
これが
โดนเข้าไปแล้วครับ เปลี่ยนตัวแล้วมาดาระ กลายเป็นลูฟี่ เจอนี่ครับ หมัดยางยืด เติมพลังเหรอ
บูดาบูดาบูดา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บูดาดาหมูดาดา
โดนชุดใหญ่ล
หมูดาดาบูดาดาหมูดาดา
ูฟี่โดนชุดใหญ่
เดี๋ยวนะ ไม่ทัน
หมัดปืนยางยืด นี่แน่ ของกัน
จะตาย
ฮึบ
อุ้ยนั่นไงไม่จริง
โดดสวนครับ เกียร์สี่
ไม่
มนุษย์เด้งดึง เรียบร้อยเจอบัตรยางยืด เรียบร้อย
มา
เรียบร้อยครับทีมลูฟี่
มันก็ตกใจ อะไรคิด
เฮ้ย
ลูมชาบริสุทธิ์
เฮ้ย ไอ้เกสลี่
ลูม ลูม
ไอ้โดนแอสตาครับ
อะไรเนี่ย อะไรไม่เข้าใจ
เพลงดาบ
โมโต้หัวเราะไม่อะไรเป็นอะไร ลูชาโบ
โอ้ เพลงดาบพายุหมุนแบ็คเฮอริเคน เฮ้ยโดนถ้าไม่ตาย โอ้
ลูม
เรียบร้อยครับกระเด็น
เกมมาในบึก
อุ้ย
เทค
เฮ้ย จังหวะไม่ดีซะแล้วแอตตา
โอน
เรียบร้อย กำลังใช้ท่าเหรอ
บอก
เฮ้ย พายุหมุน
อะไร
เฮ้ย
ลูมเทค ฉันสุรโต
โอ้โหไม่ทันครับลูกนี้ครับ
เฮ้ย ปัจจุบันเฮ้ย จริงๆ ไปทำไม
แกมมาไหนเรียบร้อยลูมเหรอนี่แน่โดโต้ครับโดโต้
ลูม
อุ๊ย
เทค ลูม
อุ๊ย
ชาบุส
โอ้ โหท่าลูมนี่อันตรายมาก ระเบิดพลัง เฮ้ย
ลูก
เรียบร้อยโดนท่าไม้ตายเข้าไปครับ
นานี้
ท่าไม้ตายเทพวายุลากสมบูรณ์
ไม่เก่ง
นี่แน่ ลดไปหลอดหนึ่ง
เกือบตาย ไป เอาปืนไปกิน
โอ๊ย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 
เอาดิไปกิน
ไม่เลย
เต็ม100% เฮ้ยกดผิดมา
การทันครับผม
กดผิด
นี่แน่
กดผิดไม่จริง
เรียบร้อยครับ เทพวายุ
แต่ บุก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  บุก เอาดิไปกิน
โอ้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 
เอาดิไปกินด้วย
โอ้ยโหโดน
เอาดิไปกิน อ๋อไม่โดน บล็อกทันไม่โดน
โดนลูฟี่เข้าไป มัดเจ็ด โอ้ยโอ้ย
กระโดด ไป
เจอนี่เข้าไปเลยยักยื
กระโดดเข้าไปให้เขาต่อ มา
เราต้องชาร์จก่อนครับลูฟี่ชาร์จแล้ว อย่าไม่ตาย อย่า อย่าไม่ตาย จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บล็อก
เจอเข้าไปยี่แกตลิงกัน
ลืมไปทางนี้บล็อกไม่ได้ อยากตาย กระโดด
แกตลิงกัน
ไม่จริง
ปิดฉากด้วยแอสตา
เจ็บ มา
เพลงดาบวายุหมุนวาเวกลับแล้วโดนท่าไม้ตาย
เต็ม100%ตัด ยา
อ้วเรียบร้อยเลยไหม
ไม่ตายใช่ไหมไม่ ตาย
เรียบร้อย
นี่
แอสตา เกือบชนะแล้วครับเกือบชนะไปแล้ว2
1-1แล้ว
เท่าแล้วครับ
เออ งง
เจอกับนี่แหละอุจิยะมาดาระเจ้าไม่มีทางชนะข้าได้หรอก
ยิงอะไร เฮ้ยบล็อก
กระเด็นไปเลยนี่แหละตีด้วยพัด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อะไรอะไร
โอ๊ย โอ๊
combo
ย
combo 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 บล็อก
โอ๊ย
บล็อก
บล็อกเหรอนี่โดนท่าไปตายไปดิโดนไหม ไม่โดน
เอาเร็ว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 
โอ้
ปืนกลปิ้ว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 ไม่โดน เฮ้ย
เฮ้ย
ปิ้ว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 
นี่แกสลิง เตรียมจะใช้ท่าไปตายใช่ไหม มาเลย
ไม่แน่หรอก
นี่เกสลิง หมดแล้วดิพลังท่าไปตาย มัดอาคี เก็บเลยแม็กนัม
อะไร
ว้า
แตกไปสินะ
เอื้อยังไม่แตก
ไอ้ก็โดน
โอ้ โดนยิงครับโดนยิงก่อนโอ้
หนึ่ง ผู้ชนะคือ
เรียบร้อยไปแล้วครับผู้ชนะคือทีมของ
ที
โจโจ้
せいぜい利用させてもらうかな。
โดนพลิกเกมกลับมาชนะครับผม
แค่นี้พลังแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้
มาเลือกตัวละครใหม่ครับ รอบนี้ก็ต้องเจอกับ ใครดีนะบูโรโตะแล้วไงครับ เป็นทีมของ นารูโตะก็แล้วกัน
ส่วนผมนะครับเหมือนเดิม เลือกทีมสุดมั่ว มาเลยปอน ดิโอ เกนชิน มาเลย
ซุ่มดันกันไปเลย
ได้ไหมเนี่ย
มาเตรียมประลองกัน
มา
เอานี่ไปก่อนเลยครับลูกแรก นี่แน่
จันเกน
นี่แน่สัตว์ให้ปิวไปเลย
จันเกน
จังเกนเหรอ
เล่น
โอ้เพิ่มพลังเหรอ
จันเกน
นี่จังเกน โดนเหมือนกันเลยไง มา จังเกนเหรอย่าสัตว์ให้ปิว สายฟ้าสามเท่า เฮ้ย
ร่างใหญ่
เฮ้ยอุ้ยกำลังจะใช้ท่าไม้ตาย
เอานี่ไปกิน ร่างใหญ่มาแล้ว จันเป่า ยิง
โอ้โดนท่าเป่ายิงฉุบเข้าไปครับ
และก็ตาย
มา
ก็ผิด
เรียบร้อย เป็นอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ตัดสายฟ้า เรียบร้อย เรียบร้อยครับเจอกระถาแยกล่าง
สู้ไม่ไหว มันก็ต้องเจอโอ้คุณ
เจอกับซันโอะ แต่ก็ต้องเจอกับซันสุเกะ
ปามี่ คิง สวอลโ
ตัดสายฟ้า คาถาไฟ เทวีเอือ
กูก็ไปเองนะ
เอื้อ
ดูเลือด เป็นไงล่ะ ปามี่
ระเบิดพลัง
ไม่โดนไม่โดนไม่เก่งไม่โดน
ข้าจะส่งเจ้าไปสบายในนี้แหละเรียบร้อยอยู่นิ่งๆ
โดนยัง
เทพวายุ เทพคามิสกะ
อู้อย่างแรง
เจอกับนี่ตัดสายฟ้าโอ้โห ขับพุ่ม
ไม่จริง
ตัดสายฟ้า
กดดูเลือด ดูเลือด เฮ้ยจะแพ้
จ้า เจอกับดาบของซาสึเกะเข้าไปครับ
แบะ ก็ต่อตัว เทนเทนต้องมาแล้วไปเลย สมุไรตำนานเทนเทน
นี่ไงล่ะบัตรเส้นกัน
สมุไรตำนาน เทนเทน
น่ามาเจอกับเคนชินฮิมุระเหรอ นี่ล่ะอุ้ยโดนเอาจริงว้า
มาเลย นี่คือภาษา
เพลงดาบ
เพลงดาบ
พายุหะเหรอ
พายุหะ มังกรบิน
เฮ้ยโอ้ยโดน
กิน เพลงดาบนาคีภาคี
โอ้ย แปลงร่างก่อนดีแปลงร่างหกวิถี
มาแล้ว
พลังเซียนหกวิถี
เต็ม
ปุ่มปุ่ม
โอ้โหอย่างแรง เข้ามา
เจอนี่เลยถ้าไม่ตายมาเลยคุรมะ
โอเค
ลูกบอลสัตว์หางตุ่ม
โดนแน่นอน อย่างแรง
วัวอย่างแรง เจอกับนี่แล้วกัน
แรงมาก
อาจารย์หมดแล้วสิจะหมดพลังแล้วใช่ไหมถ้าไม่ตายน่ะ มาดิ มาดิ นี่แน่เซียนหกวิถีตุ่ม
โอเค จบละโดนไม่นะ
มันจบแล้วเคนชิน มันจบแล้วใช่ไหมเคนชินนี่กระสุนวงจักร
อะไร อะไรอะไร
เจอท่าโดนเสียงเข้าไปก่อน
อะไร อะไร
อุ้ย เรียบร้อยใครตาย นี่ไงล่ะ
รอด รอด
โอ้โหเราตายก่อน เสียดาย
จริง
แลกกัน นี่เนี่ย
คิชิน ดาบนกพลี
เติมพลังเต็มถัง กระสุนลูกจักรไปก่อน
นาคาสละ
เรียบร้อยโดนกระสุนลูกจักร
โอ้
นี่เลย
โดน
ปิวไปซะเลย
จะตาย
นี่เลยตัดสายฟ้า
นาคา
อ้าว
นาคากูร้อง
วู้ฮู้
นาคานกพี
โอ้ย อาจารย์
นาคาทยาฟ้า
ระเบิดพลัง กระสุนวงจักรเรียบร้อยท่านี้เป็นไงล่ะ
ลิขิตนาคานกเพีย
อุ้ยโดนรู้สึกจะโดนคนเดียวเลย
นาคาทยาฟ้า
เจอนี่เข้าไปซัดให้ปิวไปเลย ต่างคนต่าง โดนคนสุดท้ายใครโดนท่านี้เรียบร้อย กระเด็น
นาคาทยาฟ้า
ตีเนี่ยภายราคาแรกกันกระสุนวกจักร ซาสึเกะ ป้องกัน ซาสึเกะ
นาคาทยา
บูรุโตะ
นี
เอ้
่
ยนารุโตะไม่ทันกระสุนวกจักร
ชนะ เจอเคนชิน
กระเด็นซะก่อน เสมอแล้วครับ มาใช้พลังให้เต็มก่อน เจอกับนารุโตะ ล่างสัตว์หาง
ราคาสิ
นี่แน่เฮ้ย
ราคา
อุ้ย
นกเชีย
ท่านี้ บอลสัตว์หาง
บอกกัน นะครับ ไอ้นาคาทยาฟ้า นาคาชูร้อง
นี่เนี่ยนาคากูร้องซัดให้ปิวไปเลย
นาคานกขี้
เฮ้ย เจอนี่ดิ กระทุ่มเข้าไป เจ้าอยู่ในวงกระสุนของข้าใช้พลังไม่ได้ ย่า เรียบร้อย ฮ่าฮ่า เจอกับ
ไม่จริง
คาถา ของซาสึเกะเข้าไปครับ ทีมนารุโตะชนะไปครับรอบที่2มาครับทีมที่3เราใช้ทีมอะไรดีรอบนี้ครับ
ไม่จริง
เดี๋ยวรอบนี้ใช้ทีมจาก วันพีซทีมของกัปตันลูฟี่ พบกับ
มาเลยงั้นก็ต้อง มาตัวของเก่งมาเลย
พับกบ พบกับแห่
เจอทีม
เราจะมาเจอกับทีมอะไร
เด็ก
เจอกับทีมของ My Hero Academia ครับ
อ๋อเขาตรง ปักโก
เจอกับทีมของเดโกจาก My Hero Academia พร้อมรบหรือยัง
มา เฮ้ย
เฮ้ยมาถึงก็ใช้ท่าไฟ ป้องกัน สวนคืน สวนคืนด้วยกิสลิง
ภูเขาน้ำแข็ง
โอ้ แกตลิงเลยนี่แน่ โทโดโรกิมาเรามาชาร์จพลังให้เต็มก่อนโทโดโรกิ ต่อสู้
กำแพงน้ำแข็ง
ป้องกัน
เพลิงไล่ลำ
นี่แหละเกสลิง
หินงอกน้ำแข็ง
นี่นะอุ๊ย
หินงอกน้ำแข็ง
ตามไปเกตลิงดีว่าเกตลิงเราเร็วกว่า
มา
จากเกตลิง เกตลิง
โดนเต็มแน่นอน
ไม่โดนจ้า
กำแพงน้ำแข็ง
เจอกับนี่โอ๊ย โห
เพลิงไล่ลำ น้ำแข็งงอก
ระเบิดพลัง เจอนี่เลย GSC มนุษย์เด้งดึงเฮ้ย เจอกันนี่ละกัน มัดยางยืด
เพื่อ กำแพงน้ำแข็ง
โอ้ โหแรงเลยท่ากำแพงน้ำแข็งนี่
เพลิงไร่ลำ น้ำแข็งงอก
เจอนี่เลยมัดปืนใหญ่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวรกรรมโดนท่าไปตาย
ทาย โดนแน่นอนบล็อกไม่ทันแน่นอน
เรียบร้อยโซโล
อย่า
เออ
ละลายน้ำแข็ง แสงยะเยื่อ
เฮ้ย
คลื่นความร้อน
เรียบร้อย
เฮ้ย สติ
เจอกับกุ๊กเจอกับกุ๊กสัจจิ
แล้วก็ ดีทอยสแมช
นี่แน่
แคโรไลนาสแมช
เฮ้ย
ดีทอยสแม
ระเบิดพลังใส่เลยนี่แหละ
ช ดีทอยสแมช
เอื้อ เออนี่
แคโรไลนาสแมช
เฮ้อ
ชาร์จพลังอยู่
ถุงกระเซ่
เอาดิกิน
อุ้ย โดนสวนโอ้
อยู่ใน safe zone
เอื้อ
อยู่ใน safe zone
เอื้อ
State of Space
ซันจิโดนลุมยับเลย
แคโรไลนาสแมช จิกอี สแมชสแมช
นี่แน่ดับเบิลจัมป์นิวตันช็อต
เพื่อ
ระเบิดพลังใส่เลยนี่แน่
บล็อก เออ
นี่
บูดาบดา
เรียบร้อยเจอนี่เลยปิดฉากกันละ ได้เวลาปิดร้านแล้ว
เอื้อ
เยเบิลจัม กงกระเซ นี่แน่ออไม้เหรอ เจอกับขาดำซัจจิ
โอคาราโค
ลูฟี่มัดปืนอย่างยืด
ซุปเปอร์ไซยาเอาไม่มาแล้ว อย่า
กระเด็นเจอโซโลเข้าไป
โอคาราโคลาแม่
เจอนี่เลยปืนกลอยากยืด เจอปืนกลอีกแล้ว
แล้วก็ต้องปิด
อย่า
คาสึกิบาคุโก เอานี่กิน AK ช็อต
อุ้ย
ออตแคนนอน
เจอนี่ดิ นี่แหละ
เร็วระเบิด
เอานี่ไปกิน เฮ้ย
เขา จะไปกิน
เรียบร้อยโดนโซโลจัดการก่อน
ความเร็ว
กิสลี่แมกนัมหัว
เร็วระเบิด
โอ้ย
ออโต้แคนนอน
เรียบร้อยต้องให้โซโลเข้ามาจัดการ
เร็วระเบิด ออโต้แคนนอน
เพลงดาบอีไอโอ โกรธแล้วนะไม่มีออมือ
เอ้ย
เพลงดาบ คำราม
เออ
สหัสโลกธาตุ
ไปนะ
อ้ว
เออ
เยี่ย
โอ้เสียเปรียบ เพลิงไร่ลำ กำแพงน้ำแข็ง เออ อะไรเนี่ย
ราชสีห์คำราม
เพลิงไร่ลำ เฮ้ย ยิบยิบ
นี่เจอซันจิเข้าไป เฮ้ย
ใช่จ้ะ น้ำแข็ง
เอ้ยกำลังจะกระโดด
เฮ้ยเอา กำแพงน้ำแข็ง เพลิงไล่ละ
เจอถ้าไม่ตายของลูฟี่
เฮ้อ ตายไหม
ห้องกัน เฮ้ยหนี
โดนไหม
กันไว้ก่อน ไม่โดนจ้า เจอนี่ดิ
เฮ้อ
ปืนกลเรียบร้อย นี่เจอปืนกลของกัปตันลูฟี่เข้าไป
ไม่จริง
เรียบร้อยครับวันนี้ก็ ทีมของลูฟี่ก็ชนะไปครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเกม Jump Force ของเราก็ ประมาณนี้ครับสนุกสนานกับแต่ละทีมไป ฝากเป็นกำลังใจครับกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องสบายๆใจเย็นครับ กับคอนเทนต์เกมดีๆสนุกๆครับผม วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ